ตี 1 เคิ่งแล้ว เบิ่งเอา เบิ่งเอาเนี่ย ตี 1 เคิ่งแล้ว ของวันที่ 25 วันศุกร์ที่ 25 ตุลาคม 2568 เบิ่งเอานี่ นี่คือตลาดอินดี้ ตลาดอินดี้ดาวคะนอง เบิ่งบรรยากาศ เงียบเหงาเอาการเลยทีเดียว ปกติแล้ววันศุกร์จั่งซี้นี่นะ โอ้ย มันบ่เป็นจั่งซี้ดอก คนก็สิเยอะแยะมากมายตั๊ว ย่างไปย่างมา สิมีไผนี่ เบิ่งติล่ะ มีแต่พนักงานเขาแหล้วขายของ บางร้านเขาก็เก็บหมดละ ว่างเปล่า ถามว่าข้อยสิถ่าเอาไผล่ะ หนีเมือนอนเท่านั้นแหล้ว แถวนี้เป็นจั่งซี้ แถวอื่นมันก็ต้องเป็นจั่งซี้คือกันนั่นล่ะ หม่องมันมีคนอย่างแถวสุขุมวิท แท็กซี่ก็ไปกองกันอยู่หั่นนี่คือเก่า พวกหากินกลางคืนก็ได้ เฮาอยู่ใกล้บ้าน เนี่ย เบิ่งติล่ะ รถสามสี่คันจอดอยู่นี่เป็นชั่วโมงแล้วเด้ ข้อยบ่อยู่แล้วเด้บาดนี้ ส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะ สิเมือแล้วเด้อ เบิ่งเอาโลด สิหาว่าตั๋วนะ เนี่ย รถข้าพเจ้าเองเนี่ย เบิ่งติล่ะ แค่นี้ล่ะมื้อนี้ <laughs> หนีมานอนกัน โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ